วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้แม่ได้พาน้องปะโกมาดูไดโนเสาร์นะคะ มาเลยลูกเดินเลย วันนี้น้องปะโกกับป๊อกกี้มาดูไดโนเสาร์กันนะคะ ครับ ไปป๊อกกี้เดินขึ้นไปจูงมือน้องไปสิลูก
แม่พาดูเลยค่ะมาดูตัวเล็กเดียวแม่
ไปเดินไปเลย
แม่ขอมาดูตัวเล็ก
พี่ปะโกพานำไปดูไดโนเสาร์เลยครับ ตัวนี้คือ ทีเร็กซ์ นะคะ ให้น้องปะโกพาไปดูตัวต่อไปเลย
อันนี้ไปดูต่อที่คุณชอบต่อ
น่ากลัวมาก ดูฟันมันสิน้องปะโก น่ากลัวไหมครับลูกไหนเดินไปอยู่ใกล้ๆดิ ไปดูใกล้ๆดิ ไปเลยเดินไปเลย ตัวต่อไป ฮะ
ตัวเล็กนั่ง
ตัวเล็กคือตัวอะไรครับ
มันเป็น ไดโนเสาร์นี่เอง
มัน
มันอยู่บนโลกของมันมัน ไดโนเสาร์มันอยู่บนโลกของมันแม่ แม่ไปดูตัวเล็ก
ไดโนเสาร์นี่คือ
เป็นตัวเล็ก
ชื่ออะไรอะลูกตัวนี้
เออตัวนี้ไม่เขียนชื่อว่า
คอมซอกนาทัส
มันเขียนชื่อ
อืมตัวเล็กนี่เป็นสัตว์กินเนื้อ
คอมซอกนัด
ตัวนี้กินเนื้อ
คล้ายๆกับทีเล็กเหรอ
ไหนมีกี่ตัวนับให้แม่ดูสิ มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวค่ะ
มีสี่ตัวโอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลย
ไปดูแม่ แม่ไปดูไปดูแม่
ไหนตัวไหน
นี่ไง
สไปโนเหรอลูก
ใช่ที่มันชอบต่อลูกโลก
ว้าว
นี่สิ่งนั่งใส่หูพวกตัวแม่
มันร้องใส่หูใช่ไหม ไหนไปดูเลย ตัวต่อไป
ทีเล็ก อุ้ยมันมันหลับแล้วแม่ง่วง
ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้มันนอนหลับอ่ะ มันไม่หลับ มันขยับอยู่นี่ไง
เฮ้ยสิ่งนั่งใส่หูแล้วแม่
ตัวนี้คือตัวอะไร
สไปโนซอรัส แม่สไปโนซอรัสแม่
สยามโมซอรัส
สไปโนซอรัสแม่ แม่ระวังระวังกัดนะแม่
เฮ้ย กลัวมันกัดจังเลย
ไม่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 อย่า
มา มาดูตัวใหญ่กันเลยลูก ตัวใหญ่คือตัวอะไรมาดูเลย ตัวนี้คือตัวอะไร ตัวที่ใหญ่ที่สุด
อุ้ยจระเข้
หืม
ให้จระเข้ก่อนแป๊บเดียวแม่
ไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยมีจระเข้อยู่ข้างล่างด้วยเหรอลูก
อย่าลงนะแม่
ทำไมอ่ะ
จะจะจระเข้กัดแม่
มันจะกัดเอาใช่ไหม มันทำไมอยู่กับไดโนเสาร์ได้อะลูกเนี่ย
จระเข้อยู่ในสวนสัตว์ไหนแม่
เหรอ
จระเข้ไหนมันน่ากลัว
จระเข้โบราณลูกนี่ไง เขามีป้ายบอกนี่ไง
จระเข้ปลอม
มันคือจระเข้โบราณ
จระเข้จริงหรือจระเข้ ต่อแม่
มีเต่าโบราณด้วยเหรอ เต่าโบราณอยู่ตรงไหนแม่มองไม่เห็นเลย
อ๋อมันก็อยู่
ไหนหาเต่าโบราณสิลูก
นี่ไง เต่า
ไหน
นี่
ไหนน้องปะโกเจอเต่าโบราณแล้วเหรอ อ๋อ นั่นไงมันอยู่บนโขดหิน อ๋อ มันมีเต่าโบราณด้วยเหรอ ไหนไปทางไหนอีกลูก
ตัวนี้
ตัวนี้คือตัวอะไรลูกตัวที่ใหญ่ที่สุดอะ
ไม่ไม่รู้จักนะ
ไม่รู้จักเลย ไหนป้ายเขาอยู่ไหนอะ
นี่
นี่ไงตัวที่ใหญ่ที่สุด ในนี้คือตัว ภูเวียงโกซอรัส ใช่ไหมลูก
เออ
โอ้โห มันตัวใหญ่มากเลย
เต่ามาจังเลยเต่า
โอเค วันนี้สนุกไหมลูก
สนุกสนุกสนานมาก
สนุกสนานมากเลย
อันนี้ต้นไม้พ่อแม่ แม่
ครับ
ไปดูต้นไม้แม่ แม่
ครับ
ไปดูของกระดูกไดโนเสาร์ต่อ
โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้มาดูคลิปสั้นๆกันก่อน
ฝากกดไลค์กดติดตามช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะ
พูดอะไรนะลูกเอาใหม่สิฝากอะไรนะคะ
ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะกดไลค์กดติดตามนะ
สวัสดีครับ